โอ้โห นี่แบบวันนี้มาส่องกระจก ตกใจตัวเองอะน้ำหนักไม่ค่อยได้ลงแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นมวลกระดงกระดูกอะไรแล้วเนาะกล้ามนงกล้ามเนื้อแต่ดู ทุกคน มันจริงๆเลยอะไอ้ที่แบบ ไขมันในช่องท้อง แฟตต่างๆ หน่อยเทสคู่นี้เลยจริงๆนะคะ ถ้าเกิดเกี่ยวกับการลดไขมัน เฮ้อไม่น่าเชื่อเลยอะสามเดือนอะได้แบบนี้อะ เอ้ยเราโอเค เราเป็นแม่ลูกสามเราได้ได้ประมาณนี้เราโอเคแล้วจริงๆ เอสชัวโกโก้กับเอสชัวคอฟฟี่ทุกคน เรื่องจริงค่ะ ที่เราได้แบบนี้งงมากแม่ สารสกัดนะคะ ในเนี้ยทุกตัวล้วนที่จะเข้าไปทำลายไขมัน เข้าไป burn ไขมัน เข้าไปยับยั้งการดูดซึมแป้งน้ำตาล มันดีจริงๆ แล้วก็ มีหลายตัวที่เป็นสารสกัดที่มีงานวิจัยว่าถ้าเราทานต่อเนื่องในระยะเวลาเท่าไหร่ ไขมันจะลดลง ซึ่งยกตัวอย่างจากส้มส้มซาซึมะตัวตัวหนึ่งนะคะ ตัวเด็ดที่เราใส่ลงไปเต็ม max dose ว่าตัวเนี้ยจะช่วยลดไขมันในช่องท้องได้เป็นอย่างดีจากผลการทดลองผลการวิจัยแล้วดู แล้วดู โอ้แม่เจ้า เกินไปอ่ะ